ครับก็ให้ดูกลุ่มนี้เป็นพลอยสตาร์นะครับ สตาร์จันทบุรีครับโดนแสงไฟยมันเลื่อม ครับเนื้อแข็งครับแข็งความแข็ง9เลยครับ สนใจก็โทร 087-1505601 ครับตอนเจอแสงจะมีสีต่างๆนะครับ สีเหลืองสีเขียวสี เทาสีดำสีน้ำตาลสีน้ำเงินนะครับ บางเม็ดมีหลายสีอยู่ในตัวเดียวอยู่ในเม็ดเดียวกันเพราะเป็นพลอยธรรมชาตินะครับจาก จังหวัดจันทบุรีพลอยแท้แหล่งพลอยนะครับเมืองจันทร์ เป็นที่ เลื่องลือ ในด้านอัญมณีที่มีคุณค่า มีความงาม และเป็นที่ ลือไปสันต่างประเทศมีชื่อเสียง เกรียงไกรครับเรื่องพลอย สนใจก็โทร 087-1505601 ร้านเจเจมส์จันท์จังหวัดจันทบุรีครับ